ตั้งจิตตามท่านว่าลูกจะสวดมนต์ทุกอิริยาบถที่ระลึกได้ยืนเดินนั่งนอน ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแล้วก็ เน้นแผ่เมตตาแล้วก็อนุโมทนาบุญเก็บบันทึกบุญคุณเก็บบันทึกบุญของผู้อื่นน่ะผู้อื่นทำบุญทำความดีแล้วก็ตามดิฉันเห็นดิฉันก็จะเก็บอนุโมทนาบุญกับเขาแหละค่ะคือเก็บบุญเก็บนั่นเก็บนี่เราไม่ได้ทำเองเราไม่ได้ไปอยู่ณที่นั้นเราไม่ได้ไปหล่อพระเราไม่ได้ไปปล่อยปลาเขาไม่ได้ไปวัดกราบพระเก้าวัดแล้วก็ตามเวลาเราเห็นเราก็อนุโมทนาบุญกับเขาเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการเก็บบุญ บุญทำได้หลากหลายนะคะเก็บบุญเก็บกุศลเงี้ย โอเคเนาะมาฟังเรื่องของทางบ้านนะคะ มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าน้องนาฏคะทำไมคลิปเมื่อวานนะคะ ทำไมคลิป ปีใหม่มาเนี่ยรู้สึก สดใสสะดุดตาดิฉันจะบอกว่าเป็นที่กล้องนะคะกล้องเขาดีจริงๆ <laughs> คือของซัมซุงนะคะเดี๋ยวโฆษณาให้ซัมซุงราคาเนี่ยแหละค่ะราคา ถ้าบ้านเราตอนนี้มันไม่แพงหรอกค่ะดิฉันใช้ของไม่แพงดิฉันไม่ติดอะไรที่แพงนะคะดิฉันติดอะไรที่ถูก ก็ใช้ของธรรมดาแต่ว่ามันอาจจะอยู่ที่แสงมันค่ะแสงมัน แล้วก็ บางวันก็ดูภาพสวยนะคะบางวันก็ดูภาพไม่สวยดิฉันก็เลยงงว่า เอ๊ะแสงมันเป็นยังไงวะเนี่ยดิฉันก็เลยแบบ ไม่ค่อยเชื่อใจในกล้องตัวเองสักเท่าไหร่บางวันก็ดูแบบดูภาพไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะ บางวันก็ดูแบบแจ่มใสอะไรเงี้ยก็เหมือนว่าเอ๊ะฉันทำคลิปแทบทุกวันแต่ทำไมบางวันฉันก็ดูแปลกๆบางวันฉันก็ดูปกติบางวันฉันก็ดูสวยเกินอะไรเงี้ยนะคะ อย่าไปติดมันนะคะมันอยู่ที่กล้องนะคะ โอเคเนาะ มาฟังท่านนี้ค่ะ ดิฉันว่าแกแบบ ฉลาดมากเลยแกฉลาดในการ พูดมากเลยสงสัยแกจะฟังหลวงตาบ่อย พี่เขาบอกว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะคุณนาฏเราขอมีส่วนร่วมในบุญกุศลของคุณนาฏในทุกบุญด้วยนะคะสาธุค่ะ ก็ขอให้บุญนั้นกุศลนั้นที่ดิฉันได้ทำขอให้พี่มีส่วนร่วมนะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะ ก็จะไป ถ้ายัง เวียนไปเวียนมาคงได้เจอกันอีกอะไรเงี้ย คงจะเวียนไปเวียนมาแถวนี้แหละค่ะคิดว่าเนาะ โอเคมาฟังท่านนี้ค่ะเขาเขียนมาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า ธรรมะสวัสดีปีใหม่ จ้ะ ธรรมะสวัสดีปีใหม่จากต่างแดนฉันอยู่ไทย ฐานะลำบากสวดจักรพรรดิ6 เดือน หัวหน้าครอบครัวเนี่ยติดเหล้าค่ะติดเหล้า ติดเหล้าติดเพื่อนลูก3 คน หนักใจมาก มาตั้งจิตบวชใจ บวชจิตเนาะบวชใจแกเขียนนะบวชใจอยู่บ้านทำงาน ไปได้ บวชจิตบวชใจอยู่บ้านทำงานไปได้ผลก็คือตอนเนี้ย แฟนนะคะสามีน่ะท่านบวชอยู่วัดแล้วลูกก็เรียนจบปริญญาทั้ง3ถือว่ามีผลสำเร็จจริง โอเคนะคะ คือพี่เขาอาจจะเขียนแบบ ตกบางตัวเนาะ ก็คือเอาสรุปทั้งหมดทั้งมวลก็คือ สวด ไม่ แกน่าจะสวดได้6 เดือนอะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้นะคือผ่านมากี่ปีแล้วนะแต่แกบอกว่าแกสวดได้6 เดือนแล้วช่วงนั้นนะก็คือ สามีเนี่ยติดเหล้าติดเพื่อนลูก3 คน แล้วก็เลยมา หนักใจอะคือดิฉันเข้าใจสภาวะของคนมีครอบครัวแล้วมีปัญหานะคะ เพราะว่าเราอยู่กับปัญหาย้ำๆซ้ำๆเพราะว่าเราอยู่ครอบครัวเดียวกันเราต้องเจอหน้าเขาทุกวันต้องเจอหน้าลูกต้อง พลังงานอะมันเหมือนมันจะแบบ พลังงานที่มันไม่ดีอะค่ะ มันเข้ามาตลอดน่ะเพราะว่ามันอยู่บ้านเดียวกันมันจะเห็นนู่นนี่นั่นเห็นเขาเมาอย่างเงี้ยบางทีเราก็จะรู้สึก รำคาญหรืออะไรก็ตามนะคะด้วยความที่แบบ อะไรแบบ เมาตลอดติดเพื่อนอะไรเงี้ยหรือก็ว่าอะไรก็ว่าไปที่ไม่ดีค่ะเราก็จะรู้สึกโกรธโมโหหงุดหงิดดิฉันเข้าใจเนาะแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยว่ามาตั้งจิตตั้งใจบวช ใจอยู่บ้านแล้วก็ทำงานไป คือ ส่วนคนส่วนมากเนี่ยถ้าคิดได้แบบนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยเพราะว่าเราไม่สามารถ ปลีกได้บางคนอะแบบไม่มีเวลาเลยค่ะเหมือนดิฉันเนี่ยไม่สามารถปลีกได้เลยสมัยที่ดิฉันทำงานเนี่ย ดิฉันไม่อยากปลีกไป3 วัน 5 วันอย่างเงี้ย5 วันถือว่าเยอะมากเลยที่ทำงานเก่า3 วันกลับบ้านนะคะบางทีกลับบ้านจะไม่สามารถเอาเวลา3 วันเนี่ยไปปฏิบัติธรรมได้เลยอยากกลับไปหาพ่อหาแม่อะไรเงี้ยนะคะปีนึงก็จะกลับแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ย คือเวลามันแบบน้อยมากเลยในการทำงานเป็นลูกจ้างเนี่ยเวลาแบบมันน้อยไม่ได้เหมือนยุโรปนะคะยุโรปเนี่ยหยุดอย่างเงี้ยบางที7 วันอย่างเงี้ยสามารถหยุดไปพักผ่อนพักร้อนได้เลยบางคน14 วันอย่างเงี้ยหยุดติดกันยาวพรืดได้เลย บ้านเราเนี่ยจะหยุดงานแต่ละทีเนี่ยยากมากเลย4 วันก็ถือว่าเยอะละ5 วันถือว่าเยอะสุดๆอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราเป็นลูกจ้างถ้าเรามีอาชีพที่เป็นอาชีพอิสระหรือมีอิสระทางด้านการเงินเงี้ย เราไม่ได้เป็นลูกน้องใครไม่ต้องทำงานประจำเนี้ยเราจะ โชคดีอ่ะถือว่ามีเป็นคนที่โชคดีมากๆเนี่ยก็เลยเราก็เลยต้องมาตั้งจิตแล้วล่ะถ้าใครที่คิดได้ก็ตั้งจิตว่าโอเคก็จะอยู่บ้านนี่แหละทำงานไปด้วยหรือว่าทำงานด้วย ปฏิบัติธรรมไปด้วยได้ทุกอิริยาบถอยู่แล้วถ้าเราแบบปรับแนวคิดเป็นนะคะคืออยากผ่านพ้นปัญหานี้ไปให้ได้เนี่ย เราก็หมั่นเพียรทำเข้าไปทุกอิริยาบถ คือบางอย่างเนี่ยมันบีบคั้นให้เราทำให้ได้นะคะบางคนเนี่ยเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บที่บีบคั้นตัวเองให้ทำให้ได้ บางคน เกิดจาก ปัญหาเงินปัญหาทองปัญหาครอบครัวบางคนปัญหาเรื่องงานที่บีบคั้นแบบให้เราต้องแบบให้ทำให้ได้หรือบางคนเกิดจากกรรมที่ไปถามครูบาอาจารย์นู่นนี่นั่น ท่านก็บอกกรรมมาท่านก็บอกให้ไปปฏิบัติธรรม15วัน20วัน30วันแล้วแต่ว่ากรรมเล็กกรรมน้อยกรรมใหญ่กรรมจากการปลิดชีพผู้อื่นหรือว่ากรรมจากกรรมเก่าหรืออะไรก็ตาม ถ้าใครที่ ไม่สามารถทำได้เขาก็จะให้ไปปฏิบัติตาม ต่างๆที่ต่างๆที่ท่านทำแบบเคร่งครัดนะคะตื่นตีสองตีสามอะไรเงี้ยมานั่งสวดมนต์แต่ถ้าใครแบบ ไม่ทำไม่ได้แบบนั้นจริงๆเราก็ต้องกำหนดจิตแล้วว่าถ้าไม่ทำเนี่ยตายว่ะตายแน่ๆเลยแบบอยู่ไม่ได้แน่ๆเลยเราก็ต้อง บังคับตัวเองอะค่ะบังคับตัวเองการบังคับตัวเองได้ถือว่าอะไรที่แบบบังคับในเรื่องที่มันดีอะค่ะในการยิ่งเป็นการปฏิบัติธรรมแล้วบังคับตัวเองทำแบบกรรมฐานได้ โคตรสุดยอดนะคะ เพราะว่าเราจะต้องยืนได้ด้วยตัวขาตัวเองอะต้องสร้างแรงกำลังให้ตัวเองครูบาอาจารย์ท่านแค่สอนแนวทางไว้เฉยๆ มันอยู่ที่เราแล้วว่าเราจะทำหรือไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราทำได้เราถือว่าเราชนะใจตนเองได้แล้วในระดับหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละ ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับท่านญาติธรรมท่านนี้นะคะถือว่าแบบเก่งมากๆนะที่ทำได้ถ้าเราชนะใจตนเองได้เราจะชนะไปในหลายๆอย่างได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางโลกหรืออะไรก็ตามเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามเราสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาไปได้เพราะว่าการที่เรามาตั้งจิตในการปฏิบัติธรรมแล้วทำทุกอิริยาบถได้เนี่ย มันเป็นเรื่องยากหลวงตาบอกว่าการ ที่ท่านเน้นสวดมนต์เพราะมันเป็นเรื่องยากที่คนจะทำได้แต่ถ้าทำได้แล้วจะรู้เลยว่ามันคุ้มมากเลยในการที่เราแบบบังคับจิตบังคับใจให้ได้ปฏิบัติธรรมให้ได้ใช้ชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรมไปพร้อมกัน อันนี้เล่าให้ฟังนะคะสำหรับคนที่เชื่อนะถ้าใคร อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ให้ไปลองทำดูนะคะ อันเนี้ยก็ขอบคุณที่เขียนมาเล่าให้ฟังนะคะว่า เป็นยังไงบ้างแล้วสวดมาแล้วอะไรดีขึ้นยังไงอะไรเงี้ยก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ ดิฉันก็ทำแบบนี้แหละดิฉันก็ ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปเจอครูบาอาจารย์นะคะต้องสารภาพเลย ก็ คิดว่าเราตั้งจิตที่จะทำเราก็เลยต้อง นี่แหละขอเรียนกับท่าน ทางจิตนี่แหละก็คือขอเรียนกับท่านทางจิตขอเรียนกับท่าน ขอให้ท่านสั่งสอนเราบางทีดิฉันคิดว่าท่านก็น่าจะบอกเราสั่งสอนเราในหลายๆเรื่องแหละแต่เราอาจจะมาในรูปแบบของความฝันหรือว่าเราอาจจะไปเรียนนั่นเรียนนี่ตอนที่เราหลับไปเราอาจจะจำไม่ได้เงี้ย เราจะจำได้เฉพาะตอนที่เราแบบ มีสติสัมปชัญญะปกติตอนตื่นอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าตอนที่หลับไปเราก็แบบ เราว่าเราต้องเรียนมาระดับหนึ่งอะอย่างนั้นเราคงไม่ไปแผ่บุญหรือไปช่วยที่นั่นที่นี่ที่โน่นอะไรเงี้ยนะคะนั่นแหละเนาะก็ให้กำลังใจนะคะดีใจด้วยนะคะที่ทุกอย่างดำเนินไปตาม ทางนะคะคือ อย่างที่ดิฉันเล่าเมื่อวานนะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผู้อื่นได้ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้เลยเวลาเราสวดมนต์แผ่ให้เข้าไปอย่างที่เรายังไม่รู้เลยว่าเขาจะได้รับได้หรือเปล่า แต่เราก็ เน้นให้โลกวิญญาณที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเขาบอกว่าเนี่ยถ้าท่านอยากได้บุญนะปรับคนนี้ให้ดีขึ้นหน่อยเถอะให้เขาแบบเอื้ออำนวยในการปฏิบัติธรรมเราหน่อยเถอะเวลาเราสวดมนต์หรือเราเห็นเรานั่งสวดมนต์ในห้องพระเนี่ย ก็ให้เขามีใจที่จะไม่ด่าเราหรือว่าเราหรือว่าตำหนิเราอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ย แล้วพวกท่านน่ะจะได้บุญจากข้าพเจ้าตลอดเลยข้าพเจ้าจะแผ่บุญให้พวกท่านตลอดเลยแต่ละคนเนี่ยมีญาติพี่น้องของตัวเองนะคะที่เขาลาโลกไปแล้วไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติผ่านๆมาก็ตามที่เขายัง เป็นโลกวิญญาณอยู่หรือว่าจะเป็นสัมภเวสีอยู่หรือเป็นเทพเทวดาอยู่ก็ได้ฉะนั้นเมื่อเขาอยากได้บุญกุศลกับเราอะค่ะเขาก็จะดิฉันเชื่อว่าเขาจะต้องโน้มน้าวจิตใจหรือเปลี่ยนผู้นั้น ที่อยู่กับเราสามีเราหรืออะไรก็ตามหรือภรรยาเราเนี่ยให้ดีขึ้นตามลำดับค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นดิฉันเชื่อในเรื่องแบบนี้ เพราะว่าโอเคถ้าสามีเขาดีขึ้นเขาไม่ด่าไม่ว่าไม่อะไรไม่ตำหนิเราในการปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย เราก็จะได้แผ่บุญให้เขา ให้เทพเทวดาหรือโลกวิญญาณที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเขาเขาได้บุญเขาก็เลย จะต้องทำให้ผู้ชายคนนั้นดีขึ้นบางคนนะคะ ต่อให้ภรรยานั่งสวดมนต์เฉพาะเป็นช่วงๆนะคะแต่เขาก็ไม่ได้ชอบนะคะเวลาเห็นแล้วมันรู้สึก ไม่ถูกใจอ่ะมันรู้สึกตังหงิดน่ะดิฉันเข้าใจในความรู้สึกของเขาอยู่ <laughs> ความรู้สึกของคนที่รู้สึกนั้นอยู่จะ นั่งสวดมนต์ทำไมวะอะไรเงี้ยนะคะทำไมไม่ นั่นนี่จะบอกเคยเจอหลายกรณีมากเลยสมัยก่อน มีญาติธรรมท่านหนึ่งอ่ะเขามาเป็นลูกค้านะคะเขาบอกว่าแม่เขาเนี่ยชอบปฏิบัติธรรมมากเลย แล้วพ่อเนี่ยก็ยัง ติดทางโลกจัดน่ะ เขาเห็นภรรยาเนี่ยเดี๋ยวก็วันพิเศษวันสำคัญก็ไปปฏิบัติธรรม3วัน5วันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าไปสวดมนต์กลางคืนก็นอนที่วัดเลยอะไรเงี้ย ช่วงเทศกาลแล้วค่ะแล้วตอนเช้าก็ไปบุญ ทำบุญที่วัดทุกวันทุกวันเขารู้สึกไม่ชอบในลักษณะแบบนั้น เขาก็เลยไปหาผู้หญิงคนใหม่ทั้งที่แบบมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วนะคะแก่แล้วนะคะ50-60แล้วก็เลยไปหาผู้หญิงคนใหม่ก็เลยสรุปกลายเป็นว่าครอบครัวก็เลยไปคนละทางพ่อ สามีก็ไปทางนึงภรรยาก็เข้าวัดฟังธรรมไปทางนึงมันก็จะฉีกกฎกันไปเพราะว่าคนที่ปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้พูดถึงตามความเป็นจริงนะคะ คนที่ปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วเนี่ยเรื่อง กามเขาจะลดน้อยลง เรื่องกามเขาจะลดน้อยลง แล้วแต่คนนะคะอันนี้แล้วแต่คนนะแต่ถ้าใครที่แบบปฏิบัติไปหลายปีเข้าปีเข้าแบบทำแบบจริงจังเรื่องกามเขาจะน้อยลงนะคะนั่นแหละ ก็เลยอีกฝั่งหนึ่งที่จะติดทางโลกจ๋าๆอยู่ก็เลยจะ อยู่ไม่ได้กับสภาพแบบนั้นอะไรเงี้ยก็ต้องไปนั่นก็แยกกันไปถ้าเราไม่ติดเขาโอเคจะไปไหนก็ไปว่าขอให้แต่เลี้ยงดูลูกเต้านะส่งเงินส่งทองให้ครบนะจะไปไหนไปมีความสุขกับใครก็ไปใจมันไม่ติดกับเขาละเพราะว่าเราจะรู้เสมอว่าเวลาตายแยกจากกันไปเนี่ยเราก็ไปกันคนละทางนะคะเขาจะคิดแบบเนี้ยคนที่แบบปฏิบัติจน จิตมัน เข้าใจตามโลกความเป็นจริงจริงๆอะค่ะว่า บุญกุศลนี่แหละที่จะพานำพาเราไปเราไม่ติดและสามีเราก็อาจจะเป็น คนที่เคยทำร่วมกันมาก็เลยได้มาเจอกันในชาติภพนี้อยู่ด้วยกันก็ให้อยู่ลักษณะแบบเพื่อนพ้องกันไปเพื่อนฝูงกันไปอย่างเงี้ยต้องคุยกันนะคะต้องคุยแบบเข้าใจกันนะคะนั่นแหละจะเป็นลักษณะแบบนี้อันเนี้ย ลูกค้าที่คลินิกเคยมาเล่าให้ฟังก็บอกก็เข้าใจแกก็แบบโทษแม่แกนะแกก็รู้สึกว่าแม่แกก็ไปแต่วัดแต่วัดแต่วัดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แก่ๆแล้วเนาะ60แล้วจะให้แกแบบ แกอาจจะมีจิตใจอยากใฝ่ธรรมอะไรเงี้ย ความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันสิ่งที่แต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกันความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาง่ายๆบางคนสุขที่จะปฏิบัติธรรม เพราะว่าถือว่าลูกเต้าก็เรียนหนังสือจบหมดแล้ว อายุก็60กว่าแล้วอะไรเงี้ยก็จะชอบปฏิบัติธรรมเข้าวัดฟังธรรมอะไรเงี้ยนะคะนั่นแหละ เนาะคนที่ไม่ได้ปฏิบัติเลยจะไม่ค่อยเข้าใจความสุขของคนปฏิบัติธรรมสักเท่าไหร่นะคะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงชอบเงียบๆไม่ชอบปาร์ตี้เฮฮาสังสรรค์เขาจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะก็จะเป็นแบบนี้ เนาะก็อนุโมทนาสาธุบุญกับญาติธรรมท่านนี้นะคะขอบคุณมากๆที่เขียนมาเล่านะคะก็มีอะไรก็เขียนมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะเพื่อเป็นแรงกำลังใจให้หลายๆคนที่พยายามหาทางออกชีวิตอยู่ว่าจะทำยังไงวะเนี่ยให้มันมีความสุขขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยนะคะปัญหาที่เยอะมากเลยนะคะรุมเร้านะคะ มันเวลามันเข้ามาโจมตีมันจะเข้ามาโจมตีกันแบบเป็นระยะระยะระยะเลยนะคะแบบไม่เว้นระยะห่างให้เราหายใจเลยแต่ถ้าเรามีบุญนะคะสิ่งต่างๆที่เขาคุ้มครองดูแลเราเขายังปัดออกไปได้หรือว่ามีเข้ามาก็พอผ่านไปได้อะไรเงี้ยนะคะเนาะปัญหาที่เราหนักอกหนักใจอยู่มันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วค่ะดิฉันว่านะยุคปัจจุบันนะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วฉะนั้นน่ะการที่จะพึ่งท่านได้เนี่ยเราก็ต้อง เป็นผู้มีประโยชน์นะคะไม่ใช่ว่าจะไปขอท่านอย่างเดียวดิฉันจะไม่ค่อยชอบขอนะไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นเทพเทวดาก็ตาม ดิฉันจะไม่ค่อยชอบขอท่านว่าขอให้ลูกเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นดิฉันจะ มีแต่ถวายท่านนะ แล้วถ้าวันไหนที่ดิฉันติดขัดเรื่องจริงๆเนี่ยดิฉันจะขอท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นแบบนั้นเนาะ ดิฉันคิดว่าเราจะต้องมีน้ำใจกับ เราเป็นมนุษย์อยู่เราทำได้ทำบุญทำกุศลทุกสิ่งทุกอย่างได้เราจะต้องมีน้ำใจกับพวกเขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วด้วยความที่เรามีน้ำใจมีบุญคุณต่อกันหลวงตาก็บอกว่า คิดดูคนมีบุญคุณกับเราอ่ะเราจะช่วยเหลือเขาไหมล่ะถ้าเขาเดือดร้อนแล้วเราสามารถเห็นว่าตอนนี้เขาเดือดร้อนเรื่องอะไรอยู่นู่นนี่นั่นอยู่แต่เขาก็ไม่เคยคิดที่จะมาขอเราเราก็แบบเต็มใจที่จะช่วยเขาเพราะว่าเขาก็เคยแบบ มีบุญคุณกับเราอะไรเงี้ยค่ะดิฉันก็เชื่อแบบนี้นะคะเชื่อแบบนี้เหมือนกัน โอเคมาฟังญาติธรรมท่านนี้นะคะเขาบอกว่า สาธุบุญค่ะน้องนาฏวันนี้มีเรื่องดีๆมาเล่าค่ะ ลูกของพี่เนี่ยคงจะมีของเก่ามาพอสมควร พอมาปฏิบัติธรรมก็มีแต่เรื่องดีๆ ซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกนะ ก็ถูก พี่น่ะช้ามากกว่า พี่น่ะช้ามากกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ แต่ลูกของพี่สวดมนต์มายังไม่ถึง3 เดือนเลย ดีขึ้นเป็นลำดับ พี่ก็บอกว่าอย่าทิ้งนะลูก พี่ โชคดีได้มาสวดมนต์ตอน อายุ35แกจะบอกว่าโชคดีของลูกแกนะคะได้มาสวดมนต์ตอนอายุ35แม่ยังช้ากว่า จะมาได้สวดมนต์นะก็60 ปี พี่ดีใจกับลูกที่ทำได้สาธุสาธุ ก็ถือว่าไวนะคะ พี่ ท่านเนี้ยจะต้องไปบอกเขาว่า ถ้าทำให้ถึงทำให้รู้ทำให้เข้าใจเรื่องทางโลกเนี่ย มันจะผ่านไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้า เราอยากได้อะไรใหญ่ๆเราจะต้องนี่แหละไม่ได้ขอนะคะมุ่งมั่นเอามุ่งมั่นในการสวดมนต์ภาวนาเพราะว่าบุญเยอะขึ้นเทพเทวดาที่อยู่ใกล้ชิดที่คุ้มครองเรามีบุญกุศลมากขึ้นมีพลังงานมากขึ้นเขาสามารถช่วยเราได้นะคะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราน่ะจะเป็นตัว ตั้งในการที่จะให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าใช้แต่บุญเก่าอย่างที่ท่านพูดจริงๆนะคะอย่าใช้แต่บุญเก่าให้สร้างสมบุญใหม่ด้วยบุญเก่าเนี่ยใช้ไปมันก็ล่อยหลอเหมือนเงินในบัญชีเราอะค่ะใช้ไม่เคยเก็บเลย มีเงินอยู่ก้อนนึงในบัญชีใช้ตลอดตลอดตลอดทุกวันหลายวันหลายเดือนหลายปีมันก็เริ่มล่อยหลอล่อยหลอจนจะหมดไป บุญใหม่ไม่เคยสร้างก็เหมือนกันค่ะ บุญใหม่ไม่เคยสร้างเลยใช้แต่บุญเก่าบุญเก่าบุญเก่าจนถึงวันหนึ่งแล้วมันหล่นตุ๊บลงมานะคะเห็นไหมคะบางคนที่เขาทำกิจการที่เขารวยๆมากๆนะ แล้ววันหนึ่งที่เขาแบบ รวยเป็นหมื่นล้านพันล้านนะหรือว่าเป็นแสนล้านแล้วกันนะแล้ววันหนึ่งหล่นตุ๊บลงมาเหลือเงินในบัญชีไม่ถึงพันอะไรเงี้ยเนี่ยคือเขาใช้ <laughs> ใช้บุญเก่าเข้าไปจนหมดละคือแบบ ถ้าเราเติมเข้าไปตลอดเนี่ยมันจะไม่พร่องลงจนถึงระดับ เกือบติดพื้นนะคะมันจะไม่พร่องลงถึงเกือบระดับที่มันจะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นเหมือนศูนย์นะมันจะไม่เป็นแบบนั้นดิฉันมองให้เห็นภาพนะคะดิฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ในทางโลก ก็เปรียบกับเงินในบัญชีในทางธรรมก็เปรียบกับบุญนี่แหละนะคะ ก็คิดว่าเนี่ยแหละเวลาเราแบบ ก็เลยเข้าใจด้วยความที่เข้าใจแล้วว่าเราจะต้องไม่ใช้แต่บุญเก่าเราต้องใช้บุญเราต้องสะสมบุญใหม่ด้วยมาเริ่มปฏิบัติธรรมก็แบบโหนี่แหละภาวนาทุกอิริยาบถนี่แหละ สะสมบุญได้เยอะมากและสะสมของนำทางที่จะกำหนดทิศทางได้ เยอะมากก็คือสิ่งนี้แหละก็เลยเพียรทำแล้วทุกครั้งที่รู้สึกหลุดมากๆหรือว่า แวบบ่อยเราจะบอกว่าทุกเวลามีค่าจะคอยเตือนตัวเองนะคะจะบอกในหัวตัวเองเสมอพูดในใจว่าทุกเวลามีค่าทุกเวลามีค่าเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยอายุผ่านไป1ปี2ปี3ปีตอนนี้ก็จะใกล้50แล้วหรืออะไรก็ตามก็ว่าไปเราจะรู้สึกว่า เราจะเตือนจิตเราว่าทุกเวลามีค่าทุกเวลามีค่าทุกเวลามีค่าเราอาจจะไม่มีวันพรุ่งนี้ก็ได้จะคอยเตือนตัวเองแบบนี้เนี่ยเป็นการเตือนจิตตัวเองนะคะอันนี้เล่าให้ฟัง ถ้าใครที่มาปฏิบัติช้าเนี่ย แล้วอยากทำให้ได้ต้องเตือนจิตตัวเองว่าทุกเวลามีค่าทุกวินาทีมีค่าทุกวันเวลาทุกวินาทีมีค่าต้องเตือนตัวเองแบบนี้ตลอดตลอดตลอดขอให้จิตอยู่กับอะไรก็ว่าไปอยู่กับคำภาวนาพุทโธหรืออะไรที่เราชอบเนี่ยที่เราเคย ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์มาเลยค่ะขอให้เราย้ำลงไปทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยนะคะ อันเนี้ยมันเป็นแนวทางของการสั่งจิตของการฝึกจิตนะคะถ้าใครที่เข้าใจเนาะให้ไปลองทำดูนะ เพราะว่าดิฉันก็แบบหากลอุบายมา หลอกจิตตัวเองมาบอกจิตตัวเองมาทำให้มันสะดุ้งสะเทือนนะคะบางทีมันก็จะแวบนั่นแวบนี่บางทีก็ต้องหาอะไรมาทำให้มันแบบ เหมือนมากระทุ้งมันหรือมาแบบ สะกิดบางทีสะกิดเบาไปอาจจะแบบ ไม่ค่อยรู้สึกแต่บางทีจะต้องแบบอะไรที่แบบมันหนักๆแรงๆเป็นการหากลอุบายมาหลอกจิตตัวเองให้ปฏิบัตินะคะเหมือนบางทีรู้สึกไม่ค่อยร้อนๆหนาวๆก็จะรู้สึกว่าช่วงนี้รู้สึกไม่ดีจะต้องมีอะไรหรือเปล่าว่าก็จะ ห้ามหลุดในการภาวนานะห้ามทิ้งนะหรือว่าห้ามแวบออกไปข้างนอกบ่อยนะห้ามแบบ เวลามีอะไรเข้ามาในหัวที่มันแปลกๆห้ามไปรับมันนะอะไรเงี้ยนะคะก็จะมีแบบนี้ แล้วแต่ว่าช่วงไหนเป็นแบบใดอะไรเงี้ยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่มาแชร์เนาะแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ ญาติธรรมท่านนี้นะคะที่ลูกสาวได้มาเริ่มสวดมนต์ปฏิบัติธรรมต้องใส่อะไรเข้าไปบ่อยๆนะคะใส่ว่าลูกอยากได้อะไรเนี่ยคนนี้แม่ฟังมาเขาปฏิบัติแล้วเขาได้ เนี่ยโชคดีหน้าที่การงานดีนู่นนี่นั่นเนี่ยท่านจะต้องญาติธรรมท่านจะต้องไปบอกลูกแบบนี้นะคะ ให้เขาแบบมีความแบบ ฮึกเหิมในการทำแล้วถ้าเขาทำได้ฐานเขาจะไม่ทิ้งแต่ถ้าเขาทำไม่ได้ฐานเขาจะค่อยๆทิ้งไปมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราจะชอบเรื่องทางโลกแล้วก็จะไล่ไปกับเรื่องทางโลกมันสนุกกว่ามันเพลินกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละ บอกเขาไป ว่าให้เขาพยายามให้ได้ฐานของมันนะคะ ดิฉันไปเล่าเรื่องพระราหูให้น้องสาวฟังนะคะไปเล่าเรื่องของพระราหูให้น้องสาวฟังน้องสาวก็เลยว่ายายเนี่ยเมื่อเช้า หนูให้เด็กที่ทำงานเนี่ยให้รุ่นน้องที่ทำงานเนี่ยหา รูปปั้นพระราหูให้ละ พระราหูอมจันทร์นะคะ ก็คือรู้สึกว่าเขาไปฟังเรื่องของพระราหูแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาแบบชอบมากถูกจริตเขามากเลยเพราะว่า ท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเนี่ยในหลังจาก ยุคพระศรีอานไปแล้วนะคะ และทีเนี้ยน้องก็เลยบอกว่าเนี่ยหนูชอบท่านมากๆเลยหนูฟังท่านแล้วท่านรู้สึกมีความจริงจังมุ่งมั่นยุติธรรมมั่นคงดุดันอะไรเงี้ย หนูก็เลย จะ ไปบูชาก็เลยถามบูชามาเท่าไหร่เงี้ย200กว่าบาทนะ240 200ประมาณ240 50อะไรเงี้ยค่ะ ก็ว่าหนูจะบูชาหนูก็จะไม่ได้เอามาขอนะคะเอามาบูชาเพื่อที่จะน้อมถวายบุญกุศลที่ตัวเองสวดมนต์ภาวนาให้ท่านอะไรเงี้ยนะคะ ก็ เขาบอกว่าเหมือนดิฉันเข้าใจเขาเวลาเขาฟังเขาจะรู้สึกว่าเขาแบบ จับเข้าไปในจิตเขานะเวลาเราแบบไปเห็นครูบาอาจารย์หรือว่าเราไปเห็นอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าชอบมากๆจับเข้าไปในจิตเรา เทพเทวดานะคะเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย แล้วเราก็อยากจะบูชาท่านและด้วยความที่เราสวดมนต์ปฏิบัติแบบกรรมฐานอยู่แล้วเนี่ยเราก็เลยบอกว่านี่แหละเราขอฝากกระแสจิต กระแสพลังงานไว้กับท่านนี่แหละเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกนานเท่าไหร่อะไรเงี้ย ถ้าเรา แบบมีกำลังสามารถตัดภพชาติไปได้ก็ตัดไปอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าน้องสาวดิฉันเนี่ย เขาตั้งจิตว่าเขาจะไปแค่ช่วยงานปู่อะไรเงี้ยนะคะหมดยุคท่านแล้วก็แบบไม่อยากเกิดแล้วอะไรเงี้ยนะคะแบบ คือเอาแค่ช่วยทำงานจนถึงยุคของท่านก็พออะไรเงี้ยนะคะ ก็คงจะอีกนานอยู่นะ <laughs> วนไปเวียนมาเจอกันอย่างนี้แหละ หลวงพี่ถามหลวงตาว่าคนที่เขาแบบได้มาปฏิบัติธรรมแล้วได้มาแบบนั่นเนี่ยอยู่ด้วยกันมาเจอกันมาสวดมนต์ภาวนาร่วมกันสถานที่เดียวกันอะไรก็ตามเนี่ยเขาตั้งจิตมาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย พระอาจารย์ หรือว่าท่านถามหลวงพี่ถามว่าทำไมยุคสมัยก่อนทำไมฟังธรรมแล้วสำเร็จได้ไว หลวงตาก็บอกว่า ก่อนที่จะลงมาเนี่ย นัดกันมาแล้วเป็นคนของท่านเป็นบริวารท่านนะฮะ เป็นบริวารท่านที่ตั้งแต่สมัยตั้งจิต ปรารถนาโพธิญาณอะไรเงี้ยก็เกิดมาก็ต้องเจอกันวนไปเวียนมาวนไปเวียนมาจนถึง ยุคที่ท่านจะ สำเร็จนั่นแหละค่ะก็นี่แหละคนที่เป็นบริวารท่านเนี่ยฟังธรรมปุ๊บก็บรรลุเลยอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละก็คือตั้งจิตกันมาตั้งแต่อยู่ข้างบนละดิฉันเชื่อนะคะว่าตั้งจิตกันมาเพราะว่า ดิฉันกับน้องสาวเนี่ย มีความคิดคล้ายๆกันมีจริตคล้ายๆกันมีนิสัยคล้ายๆกันก็เลยว่าเอ๊ะทำไม เหมือนเราแล้วเราได้ปฏิบัติแบบเดียวกันเราทำได้แบบตั้งมั่นเหมือนกันเราก็เลยงงว่าทำไมฉันถึงตั้งมั่นเหมือนเธอวะทำไมฉันถึงทำได้เหมือนที่เธอแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่แหละก็เลยคิดว่าการที่เราจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะมันไม่มีเหตุบังเอิญเราคงจะต้องตั้งจิตเพื่อที่จะมา ทำอะไรบางอย่างร่วมกันแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่แหละค่ะ เนาะ ก็ให้กำลังใจนะคะค่อยๆไปค่อยๆปฏิบัติไปแล้วก็สังเกตดูว่าตัวเองเป็นแบบใดบ้างนะคะถ้าอยากมีชีวิตความคิดคำพูดการกระทำ หน้าที่การงานที่ดีขึ้น ทั้งทางโลกและทางธรรมชีวิตดีขึ้นทั้งสองฝั่งให้ไปปฏิบัติเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ ทำทุกอิริยาบถได้ยิ่งดีถ้ายังไม่ได้ก็ขอให้กำหนดเป็นจุดจบแล้วค่อยแบบ เลื่อนขั้นไปเป็นลำดับเดือนหนึ่ง2เดือน3เดือนระยะมากขึ้นมากขึ้นแต่ ดิฉันทำแบบกรรมฐานตั้งแต่ วินาทีแรกที่ตั้งจิตเพราะดิฉันอยากทำอะไรแล้วทำจริงๆอะค่ะแต่ว่าดิฉันเข้าใจว่าจริตแต่ละคนไม่เหมือนกันจิต ความมั่นคงแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถ้าเราอยากทำเราก็ต้องสั่งจิตเราเอาเรื่อยๆในแบบที่เราอยากทำแบบให้มันทำให้ได้เหมือนคนอื่นนะคะ มันจะรู้สึกว่าไม่ได้เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละเพราะว่าทำไปสักระยะหนึ่งแล้วถ้ามันเหนื่อยมันขี้เกียจมันยังไม่ได้ฐานสักทีเนี่ยความตั้งมั่นมันน้อยลงความขยันมันน้อยเลยความตื่นเต้นความ ตื่นตัวที่อยากจะทำมันน้อยลงมันก็จะไปทางโลกเหมือนเดิมนะคะก็จะเป็นแบบนี้แหละ โอเคเนาะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เขียนมาเนาะก็จะ อวยพรเรื่องปีใหม่แล้วก็เรื่องสุขภาพนะคะก็ขอให้พรใดอันประเสริฐเนี่ยสุขภาพแข็งแรงเรื่องทางโลกทางธรรมนะคะประสบผลสำเร็จนะเรื่องทำมาหากินเรื่องธุรกิจเรื่องงานเรื่อง การปฏิบัติธรรมก็ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จเช่นกันนะคะ ก็อวยพรคืนนะคะขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะก็จะพยายามให้กำลังใจไปเรื่อยๆนะคะ ปีหน้าไม่ใช่ปีหน้าสิว่าจะไปปีหน้าแล้วเพิ่งจะขึ้นปีใหม่ ก็เดือนหน้านะคะอาจจะ ไม่ได้ทำคลิปทั้งเดือนนะคะเดือนกุมภาพันธ์ไม่ได้ทำคลิปทั้งเดือน เอ๊หรือว่าอาจจะเวลาไปกราบพระที่ไหนอาจจะ ถ่ายลงให้ดูอยู่นะคะแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปแบบนั่งคุยกันนะคะก็จะเก็บเกี่ยวเอาละกันว่าเราไป ที่บ้านแล้วเราไปเจออะไรแล้วปฏิบัติธรรมเป็นแบบใดบ้างก็จะมาเล่าสู่กันฟังน่าจะเป็นเดือนมีนานะคะ โอเคเนาะก็ วันนี้ก็ยาวแล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ประสบผลสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมเนาะวันนี้ก็ยาวแล้วค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ